สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเนาะ ทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่านะจ๊ะ พบพ้อกันกับช่องน้องแทนแต่ตอนเช้าเนาะ กับพอเช้าแล้วเฮาเฮ็ดงานแล้วแล้วเนาะ 6 โมง 7 โมงนี่คือเฮาแล้วเบิดแล้วพี่น้อง 7 โมงเฮาแล้วแล้ว เฮาเฮ็ดงาน 6 โมง 6 โมง 10 6 โมง 10 กว่านาที เฮาก็นั่นเลย มาลุ้นกันว่าเฮาสิไปหาหยังพี่น้อง ตาอ้วนเพิ่นสิพาเฮาไปหาหยัง ลูกชายนอนยังบ่ตื่นเด้อจ้า หลานชายของป้าลุงยังนอนบ่ทันได้ตื่น ปาดหญ้าจนเป็นตาสะออนหญ้า โพดโพว่าหญ้า โอ้ย อีหยังอ้วนอะนะ อย่าบอกมันสุกคาต้นนะ โอ้ เมือได้พากินเลย
ยังมากัดกินก่อนนะ
มันอันน่ะเบิดแหละอ้วน มันแก่เบิดแหละ สองหน่วยนะมันแก่เบิดแหละ มื้อนี้ตาอ้วนเฮาพามาเบิ่งหมากมี่ มาเอาหมากมี่ อือหือ มันตีตาเบิดเลยอ้วน
มันตีตาเนี่ย
มันสุกเบิดเลย นี่อยู่เทิงนี่ก็ตีตาเลยนี่ พอ พอ เอาไว้ นี่ น่ะก็ตีตาเบิดเลยนะ
อันนี้สุกแล้วนี่
สุกแล้ว
มันดำแล้ว
บ้า มันยังหน่วยน้อย นี่ถ้าเอานะ เอาหน่วยพี่ พี่
ไหน
นี่ มันติเออ
อันนี้นะ บ้า โอ้ ไปเอาหมากเทิงกู ปาไว้ก่อน
ปาไว้
เอาตัวนี้ก่อน
อ้าย พี่น้อง มันอันนะ
เชื่อนะแม่ตัวน่ะ
<laughs> มันหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ปานไหนเอาตื้อ ไปอ้วนเลาะตามข้างทางพี่อ้วน
เลาะ ตรงนี้ครับ
อือหือ สุกคาต้นพี่น้องเอ้ย เมือก็สิปาด อุ้ยหอมเด้ อ้ายหอม
ฝนตกบึ้มๆ พูดนึงเดียวเลย เดียวนี่เราเก็บไปขายได้หลายร้อยแล้ว มันออกแค่ต้นมะขามน่ะ
เห็ดปวกนะ
ทางก็ไกลแล้วเนี่ย ปลูกแถว แถวน้อง
เฮาว่าสิ จนมันบวมเบิดเลยพี่น้อง เออ มันบวมแล้วพี่น้อง เอ้ย มันสุกแล้ว ส่วนอีตาอ้วนมาเบิ่งหลายมื้อเลยอีตาอ้วนบ่มาเบิ่งนำ แม่ของแทนก็บ่กล้าลงมาเบิ่งแล้วแม่ของแทนก็ย่าน <laughs> ย่านงูพี่น้องเอ้ยย่านงู หอมหอมหมักมี่นางหรือหมักมี่ฝายพี่น้องรอรุ่นรอส้มนำกันพี่ หมักมี่นาง ส่วนพ่อเพิ่นลงมาเบิ่ง พ่อเพิ่นบ่ลงมา อยู่บ้านก็เฮ็ดปวกออกสนั่นบันพื้นอยู่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดบ้านได้เห็นเห็ดปวกแล้วคิดฮอดบ้าน ผัดรุดมือค่ะ <laughs> อือหือจะอีหยังจอกินก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้ตาอ้วนเพิ่นพา อันนี้ก็สุกแล้วนี่ บ่มร้ายก็กินบ่แซ่บ เนาะพี่น้อง รอรุ่นพี่รอรุ่นรอส้มพี่น้องว่า มันสิเป็นบักหมี่ผาหรือบักหมี่หนัง ตาอ้วนเพิ่นเอาน้ำมันทาพี่น้องน้ำมันพืชทามันเต็มเม็ดนะอ้วน ในมันลูกชายจะมักต้มกินคือหยังนี่ อ้ายน่ากินมากเลย
หาย
เอาอันนั้นมันออก ผายบวช
หาย
เอาเดี๋ยวเบิ่งคือบักมีนาง ยางมันบ่ค่อยหลายนะอ้วน อือหือแต่อ้วนเฮ็ด กะล่อกินก่อนเฮานี่ โอ้ปาดออกคากหลายเบิ่งหน่อยติ ปาดแบบบ่เสียดายเลย ตาอ้วน
มันไม่ใช่ไพ่
เจ้าว่ามักมีนั่ง
ยางก็ไม่เยอะเนี่ย
ยางมันไม่เยอะจ้ะป้า เอาปาดให้ป้านะไหม
ปลาชิ้นเดียวค่ะ ปาดนี่เลยนะ ปลาบัวหลายแล้ว เป็นโมไม่อยากกินเยอะ
ไม่มัน
เอาตรงนี้เอาให้ป้าด้วย ป้ายอมรับป้าไม่ชอบยางอะนะ ติดมือ
โอ้ยเสียดายปาดให้ป้าอีกอ้วน เดนะสนตัวนั้นนะ
ถ้าเอาหมากใหม่ ถ้าเอาหมาก
มันชุกเลยติ
จบแล้ว
อันนี้ป้า
หวานไหมจ๊ะป้า
โอเคอยู่หวานไม่มากดี
อ๋อ
ป้าไม่อยากให้หวาน
ป้าเพิ่นเป็นคนเหนือพี่น้องเอ้ยเวลาเพิ่นเว้าอะไรก็เพิ่นก็เว้า เว้าม่วนพี่น้องเอ้ยเวลาเพิ่นเว้ากันน่ะแบบคนทางใต้แหละ คนทางใต้คนทางเหนือ
อันนี้ปาดให้ป้า
เดี๋ยวลูกชายจะตื่นมาก็โอ้โห
พอแล้วนะ เดี๋ยวมาพอแล้ว
ถ้าไม่พอมาอีกนะจ๊ะป้า เอาไปแช่ไว้ที่ตู้เย็น <laughs> แหลมเลย ดีในส่วนตาอ้วนลงไปเบิ่งตาอ้วนแล้วมีแต่ว่ามันยังบ่สุก ตาอ้วนเพิ่นว่า มันยังบ่ทันได้สุกดอกว่าซะแบบพอลงไปเลยเจ้ากึ่งปึ้งอยู่เจ้าเจอเขากินก่อนเพิ่นอีก <laughs> เจอมีแนวกินก่อนเพิ่นอีก
แก่แล้ว
เจ้าคุณเมียพอก็นั่งแก้มักนี่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง ป้าเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้อง ลูกชายนอนยังบ่ตื่นแก้ผ้าลูกชาย โอ้ยมันจะเพิ่นปาดนั่นแหละ แต่อ้วนเพิ่นน่ะมักมีขายมักมีขายเฮาเพิ่นบ่แม่นป้าเราว่ามักมี กินกับข้าวพี่น้องเขาจะเอาไว้กินกับข้าวเหนียว อย่างแซ่บเลยแล้วเนี่ย ลูกชายนอนยังไม่ทันได้ตื่น พาลูกไม้เลยพี่น้อง ซุก ซุกอยู่แต่ซุกบ่คักพอดีหยำกึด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  บ่อนเฮามีทั้งหมักเม่ มีทั้งหมักม่วงมีทั้งหมักลำไยมีทั้งหมักพร้าว ขนาดซ้ำนี้มันยังหวานนะอ้วน ก็ถือว่าโอเคนะ แบกหมักเมฆมาพี่น้องแบกหมักเมฆมาพากันมา ยำ พากันมาแก้กัน สองผัวเมีย ช่วยกัน ทำมาหากินห่วย มันเบิดแล้วเสียดายเลย อยู่บ้านเฮาบ่ได้มีได้มักมี มีก็มีบ่หลาย
ต้นน้อยอีจองเนี่ย
ต้นของอาแค่ก็อยู่นาปะ
บ่มีพาย
มักมีนาง ต้นในหน้าเฮือนเอาไข่นะ ไข่น่ะจะมีดเขาพี่น้องปาดจั่ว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  เดี๋ยวลูกชายก็ตื่นมาแล้วแม่เอามาแต่ไส แม่ละเอามาแต่ไส เดี๋ยวยามเฮ็ดออกเฮาสิพาพี่น้องไปหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนตกหึมๆ ของแทนเพราะว่าฝนตกหึมๆเพราะว่าลุงเพิ่นเคยเก็บ ลุงเพิ่นขายไปขายได้หลายร้อยแล้วค่ะ มันบ่คือเนื้อจะปาด มันแบบ กาบมันบางๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยกายหันนะมีแต่เนื้อ นี่ กายหันนะมีแต่เนื้อ บัวเด้ฮาวอีหยังฮาวอีหยังนี่ หมากหน่วยบ่งามกา หน่วยบ่มีบ่มีบาดมือนะ
อืม
โอ้ เฮ็ดหยังกับประกอบพี่น้องเอ้ย ทองแทน ลูกนี้ไม่ค่อยเละเท่าไหร่จ้ะป้า
แล้ว
จ้ะ
คนโน้นอีกเหรอ
จ้ะ
ไม่ลองมาให้ตัวนี้กินดูล่ะขนมนะ
เดี๋ยวจะให้มันอยู่ เดี๋ยวจะไปซื้อหัวอาหารมาให้มัน
สีเป็นเส้นเป็นเส้นให้มันลองดู เนี่ยเหรอ
จ้ะ
อันนี้ใช่ไหมที่หนูแกะไว้
นี่จ้ะป้า
เออเนาะป้ารู้ทำไมอันนี้มันไม่งอมมากอันนี้ไม่เกี้ยมันงอมเกิน
จ้ะเพราะว่านกมัน
อันเนี้ยมันหล่นแล้ว
เนี่ยนั่นเด็ก
มันร่วงแล้ว ลอกกินมัน
ตำรับมันต้นอย่างเงี้ย
ป้าก็ชอบแบบนี้หนูก็ว่าชอบแบบนี้แหละอร่อยดี
มันได้เคี้ยวเลย
ได้เคี้ยวด้วย
แล้วก็ไม่หวานมากด้วย
อันนี้อีก2 วันค่อยผ่า
มันเหมาะ
อยู่นู่นก็มันอันนั้นหมดแล้วจ้ะป้า
ยังลูกหนึ่งเท่าเนี้ย
นะยังรู้
ยังเหลือประมาณ6-7 ลูก
ที่โน่นนะ
ครับ
ที่แบบว่ามันยังไม่แก่ใช่ไหม
แก่หมดแล้วแต่ก็ยังไม่ปิดมา
เอาเหรอ อ๋อ
เพราะกลัวกินไม่ทัน
เออคงก็ไม่ทันจริงแหละ
ป้าไม่เอาอีกเหรอจ๊ะ
พอแล้วหนู เดี๋ยวน้ำตาลขึ้น
มันมีมากันเนี่ยครับ
ไอ้เพชรมันมีหมูของมันอยู่นี่
แม่มัน
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดเข้ารับชมช่องน้องแทนในเด้อจ้าฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนในเด้อ ของแทนเจอหมากหมี่บาทมือ หมากหมี่ซับมือในอ้วนในแคนจ้ะนะ เอาแม่ ลาแล้วพี่น้อง